สวัสดีค่ะ สวัสดีในวันที่มีคอนเทนต์ใหม่ๆ เดี๋ยววันนี้นะคะเรามาดูกันว่าก่อนนอนเนี่ยพนักงานออฟฟิศของเราเนี่ยทำอะไรกันบ้าง อยากรู้แล้วล่ะสิ อยากรู้เนี่ยกดไลค์ก่อนนะคะ กดไลค์แล้วก็ไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ
โอ๊ยถึงบ้านสักทีง่วงนอนมากเลยรถก็ติดด้วยงานก็เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยหิวจังเลยอ่ะไปหาอะไรกินดีกว่า โอ๊ยอิ่มแล้วอ่ะง่วงด้วยไปอาบน้ำดีกว่า อ๋อ ก็ว่าเมื่อกี้ทำไมนอนไม่หลับลืมเปลี่ยนหมอนนี่เอง หลับแล้วนะ
เฮ้ยวันนี้บอสเราใช้งานเราหนักมากเลยเนาะ
Editor หลังแข็งไปหมดแล้วตอนเนี้ย
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
แล้วสวดอะไรไปแล้วบ้างวะ
ก็นะโมตัสสะเสร็จแล้ว อิติปิโส แผ่เมตตา ชินบัญชรครบแล้วนี่ที่ทำทุกวันน่ะ
เออ
เพราะฉะนั้นก็ถึงเวลานอนของเราแล้วแหละ
เออ
เราจะเอาหมอนนี้
ไม่ก็มันก็มีตั้งหลายหมอน่ะ
ก็นี่ไง ก็เอาไปหมดเลยแต่เอา
ไม่
ขอแค่หมอนนี้หมอนเดียว
ก็จะเอาสีดำอ่ะ
ไม่
ไม่
ใจเย็นๆ เราเป็นสายพุทธเราต้องใจเย็นๆขอ
แต่หมอนสีดำไง
อนุโมทนาบุญนะ
เอามา เห็นไหมมันเป็นสีขาวไงเราอยู่กับสายขาวมาตั้งทั้งวันขอสีดำนิดนึง
หมอนนี้มันไม่สบายอ่ะ
งานเยอะงานแยะงานทำงานงานคือเงินเงินคืองาน งานตัดคลิปเรียบร้อยแล้วทำปกคลิป งานขายคอร์สอ่ะโอ้โหมีลูกค้าทักมาเยอะแยะเลยไม่ได้หลับได้นอนแล้วมั้งวันนี้ ฮัลโหลครับแก้ปกแล้วครับได้ครับได้ครับแป๊บนึงนะครับ ง่วงง่วง คลิป ลืมไปแล้วว่าหมอนนี้ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ต้องหมอนนี้ นอนสบายสบาย นอนเงี้ยแหละน้ำไม่ต้องอาบแล้วหน้าหนาวใครเขาอาบน้ำกัน ฮัลโหล
ฮัลโหลบอสไปเที่ยวเปล่า
เที่ยวไหนไม่ไปดึกแล้ว
ไปเถอะไปวอล์ก
มอมีใครไปบ้าง
เด็กแจ่มมากไปไป
โอ้ไม่เอาเรารับแฟนเราอยู่บ้านนั่นแหละ
น้องกิฟน้องกิฟอ่ะที่นัดไว้อ่ะ
ไม่ไปไม่ไปนอนแล้วโอ้โหหลับสบายเลยพรุ่งนี้ว่ากันใหม่บ๊ายบายบ๊ายบายน้องกิฟ
น้องอีกครับ
ครับ
น้องๆกลับบ้านกันหมดยังอ่ะ
Yes sir.
งั้นก็เหลือเราอยู่สองคนแล้วใช่ไหม
อะไร
บอกว่าให้เธอเลือกหนังสือให้เราอ่านหน่อยเราอยากอ่านหนังสือก่อนนอน
เธออยากอ่านอะไรวันนี้
นิยายหรือนิทานแบบที่มันอ่านง่ายๆหน่อยอ่ะปกติเราอ่านหนังสือเครียดเหลือเกิน
เชคสเปียร์งานง่ายๆ
เอาง่ายกว่านั้นดิเอาง่ายจริงๆดิ
พ่อมดออสค่ะง่ายสุด
แล้วเธอจะทำอะไรอ่านกับเราไหม
ไม่หนูอ่านหมดแล้วกองนี้จะดูซีรีส์สตาร์ทอัพ
ทำอะไรอ่ะ ไร้สาระจริงวันๆอ่ะดูซีรีส์
พี่เห็นพระรองหนูยัง
ไหน
หล่อสุดๆ
คุยนางเอกน่ารักอ่ะ ไร้สาระนะ
สงสัยแล้วสิว่าเราเป็นสายอะไร นี่ก็สายกินสวดมนต์สวดไหมสวดนะ ดูซีรีส์ไหมดู อ่านหนังสือไหมอ่าน ออกกำลังกายไหมทำ beauty ไหมเป็นทุกอย่างเป็นทุกอย่างให้เธอแล้ว นอนโซฟาใช่ไหมเธอวันนี้
ไม่เอานอนโซฟามันดูไม่สุภาพไม่อารยะเลยอ่ะ
ทำไมต้องโดนหัวเราด้วยจะนอนอย่างนี้เนี่ยนะ ตัวจบแล้วตื่น
อืมสนุกสนุกมากเลย
ขาไปดิบไป89 รอบแล้วออก
เสร็จแล้วเหรอเสร็จแล้วลุกไปหน่อยได้ไหมนอนไม่ดีเลยอ่ะเออ นอนอ่ะ
โอ้ยดิบ
แต่มากวนคนอื่นเขาดิเอออย่างนี้ดิ
สวัสดีค่ะอุ๊กอิ๊กนะคะอุ๊กอิ๊กจากช่อง First Click ค่ะ วันนี้นะคะจะมาพูดถึงหมอนใบหนึ่งที่ชื่นชอบมากๆเลย เพราะว่าได้มาลองใช้แล้วเรียบร้อยนะคะเนี่ยต้องบอกก่อนนะคะว่าเป็นคนที่นอนหลับยากมาก คือนอนดึกด้วยไง เรามีปัญหาเรื่องการนอนดึกด้วย จากหัวถึงหมอนแล้วอะค่ะ ระยะเวลาที่หลับอะก็ยังยาวไปอีก อย่างแฟนเราเองเนี่ยนะคะ คือพอหัวเขาถึงหมอนปุ๊บนี่คือแบบนับได้เลยนะ 5 4 3 2
เร็วไป
มันเป็นเยี่ยงนั้นฟังเสียงแบบลมหายใจสม่ำเสมอทันทีคือหลับได้ทันทีแล้วเรารู้สึกเลยว่าเฮ้ยเราอิจฉามากแล้วแบบเฮ้ยแล้วทำไมเราไม่หลับอะไรเงี้ยก็มีปัญหาเนี้ยมายาวนานมากๆแล้วก็ลองมาหลายแบบมากๆนะคะไม่ว่าจะเป็นการกินพวกนมผึ้งช่วยผ่อนคลายหรือว่าเป็นพวกแบบอโรมาทั้งกลิ่นทั้งกินช่วยได้บ้างแต่ว่าน้อยมากรวมไปถึงหลังๆมาเนี่ยมีการกินไวน์เพราะเขาบอกว่าเฮ้ยมันเป็นแบบกระตุ้นการนอนหลับดื่มนมอุ่นก่อนนอนอะไรเงี้ยลองมาหลายรูปแบบแล้วจนมาเจอหมอนใบนี้นะคะเป็นหมอนของ cherish เขาบอกว่ามันเป็นเทคโนโลยีใหม่ชื่อเทคโนโลยี Temsoft ซึ่งมันเป็นหมอนเจลตอนแรกเราก็เข้าใจว่าเฮ้ยหมอนเจลมันก็ต้องหยุ่ยๆดีอะไรเงี้ยแต่พอมาได้ใช้จริงๆดูอะมันนุ่มมากพอนอนไปปุ๊บอะมันเย็นจริงๆเหมือนที่เขาเคลมไว้เลยเพราะเขาบอกว่ามันเป็นหมอนที่ปรับอุณหภูมิได้คนเราจริงๆอะถ้าหัวร้อนอะจะนอนยากต้องทำให้หัวเย็นถึงจะนอนหลับง่ายเขาถึงให้ใส่ถุงเท้านอนไงให้เท้าอุ่นให้หัวเย็นหน้าตาของเขาก็จะเป็นแบบเจลๆอย่างนี้เลยเป็นฟ้าๆอย่างนี้เลยนี่คือกดเข้าไปก็จะนุ่มแล้วก็เหมือนเขายุบตามสรีระเราไปด้วยพอเรานอนปุ๊บแบบหัวมันก็เย็นแล้วมันก็นุ่มแล้วมันก็สบายแล้วมันก็รู้สึกเลยว่ามันนอนหลับง่ายขึ้นจริงๆที่ชอบอีกอย่างหนึ่งก็คือจากการนอนอะค่ะถึงการตื่นมัน smooth ขึ้นจากที่ปกติแล้วอะเราจะหลับแล้วก็หลับหลับตื่นตื่นหลับหลับตื่นตื่นแต่อันเนี้ยรู้สึกว่าความหลับของมันอะ smooth ขึ้นทำให้เรารู้สึกสดชื่นมากขึ้นเพราะว่าการนอนมันเป็นสิ่งสำคัญมากๆเลยนะยิ่งตื่นเช้ามาเราต้องมาดีลงานกับลูกค้าเราต้องทำนู่นทำนี่เยอะมากพอวันที่มันนอนไม่ดีอะมันเพลียมันเหนื่อยมันไม่มี energy พอที่จะไปทำอะไรแบบเยอะแยะมากมายการหลับดีๆมันคือของขวัญที่ยิ่งใหญ่ <laughs> เพราะฉะนั้นแล้วใครที่มีปัญหานี้เหมือนเราก็ลองดูยังไม่ต้องเชื่อค่ะไปลองก่อนแล้วจะรู้ว่าไอ้ที่บอกว่ามันทำให้หัวเย็นอะมันเย็นจริงๆนะเราลองแล้วคุณล่ะลองหรือยัง